เราชอบสาหร่ายนะคะ เราอยู่ที่ร้าน <laughs> มีแขกรับเชิญแขกรับเชิญไม่เข้ากล้องนะคะ ร้านนี้ดังมากเป็นร้านปลาไหลนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปแล้ว เราพี่พี่เขามาเอาเวลาให้นะคะ สิบเอ็ดโมงสี่สิบนาทีค่ะ อันนี้เราเก็บของอะค่ะ อ๋อโอเคค่ะสวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในร้านแล้วนะคะ ร้านก็จะเป็นโต๊ะแบบญี่ปุ่นแบบอย่างนี้นะ แล้วก็มีทาทามิเย็นมากนะคะ วันนี้เรามีผู้รู้มาด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ โอ้โห น่ากินมากนะคะ แบบมันมาแบบสวยอะเนาะ คิโมยากิตัวนี้นะ คือเราจะกินให้ดูนะคะว่ามันอร่อยหรือเปล่า บอกเลยว่าอันเนี้ย เดี๋ยวว่ามัน มันหอมเหมือนหมูหมูย่างเนื้อย่างนะคะ นี่นะคะ อืม อร่อย อืม รสชาติแบบตับจริงอะ ตับแบบ ตับแต่ไม่เหม็นไม่คาวเลยเลย คือแบบ เนื้อมันทำไมนุ่มจังอะ มัน มัน มันแบบว่าเอาไปหมักหรือเปล่า ปกตินะตับมันต้องแน่นๆแบบกัดไปแน่นๆ อันนี้ไม่แน่นนะคะ นุ่มละลายในปากอร่อยมาก ทุกคนคะเมื่อกี้มันคือตับอะไรนะคะ ตกใจมากไม่เคยกิน เออ มันทำไมอันใหญ่จังนะเอาให้ดูอีกรอบ ตับอะไร รู้แล้วไม่อยากกินเลยแต่ว่าอร่อย นี่นะคะ คือเซตที่เราได้สั่งมานะคะ ก็สนนราคาอยู่ประมาณ ห้าพัน เยน ห้าพัน เยนไหมพี่แก้ม สามพันเก้า เยนขอถ่ายน้ำซุปนิดนึงนะคะ สวยมาก ดูเป็นแบบ มีความละเมียดละไมอะคือวิธีการกินที่เราต้องมีถ้วยเล็ก เขามีถ้วยเล็กให้นะคะ ก็มีตักแล้วก็กินปกติอันดับแรกนะคะ そのままうなぎの味をお楽しみください ก็คือกินปกตินะคะ เราก็กินแบบที่สองนะคะ คือใส่เครื่องเคียงที่เขาให้มานะคะ และมีวาซาบินะคะ กินแบบที่สามมันจะต้องเทน้ำซุปด้วยนะคะ ก็มีน้ำซุปให้มานะคะ ซึ่งเครื่องเคียงนะคะ ก็จะมีสาหร่าย ไม่โฟกัส วาซาบิ แล้วก็มีหอมนะคะ เนกิ ร้านนี้ค่ะคือน้ำซุป อันนี้เป็นน้ำซุปใช่ไหมคะพี่แก้ม น้ำซุปเนาะ
น้ำซุปใช่
อันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นน้ำซุปนะคะ ก็มีขิง ขิงดอง อันนี้ชอบกินมาก ขิงดอง ก็มีถ้วยสำหรับให้เราตักแบ่งกินนะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลย วิธีการกินนะคะ เราต้องแบ่งเป็นสี่ส่วนนะคะ ผู้รู้บอกมา คือเราต้องอย่างนี้เลยเหรอ หนึ่ง อุ้ย ปลาไหลกระทะลัก สอง
แล้วก็
สาม
ส่วนแรกก็ตักใส่ถ้วยนั่นแหละ
ส่วนแรกค่ะใส่ถ้วยแบบนั้นนะคะ ปึ๊บ อืม อันนี้คือทับปีตักข้าวชัดๆ <laughs> น่ารักมาก อันนี้คือแปลกใหม่มากนะคะ เพิ่งเคยกินเป็นครั้งแรก หนูเพิ่งเคยกินแบบนี้เป็นครั้งแรก โอ้โห หอมมาก วางใส่ในนี้นะคะ แบบนี้เราต้องกินโซโนมามะใช่ไหมคะพี่แก้มโซโนมามะ โอเค ตากิมา ครั้งแรกนะคะ จะเป็นยังไง อ๋อ ใช้ตะเกียบห่วย อืม หอมมาก อืม หวานเนาะ ข้าวหน้าปลาไหลอ่ะ อร่อยนะคะ เหมือนปลาดุกย่าง <laughs> เสียสาไม่ใช่ แต่มันเป็นปลาไหลเลยค่ะ มันอร่อยรสชาติแบบหวานหวานอร่อยมาก แล้วเนื้อปลามันจะกรอบกรอบ กรอบนอกนุ่มใน อร่อยนะ อืม อืม เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราไปแบบที่สองกันนะคะ แบบที่สองก็คือ ตามรูปนี้ เดี๋ยวเราจะกินแบบนี้ ใช้มือเลยเนี่ย คือจับหอมด้วยตะเกียบไม่ถนัดจริงๆ เขาใช้มือนะคะ อนุญาต เราล้างฆ่าเชื้อแล้วแหละเมื่อกี้ ปึ๊บ เสร็จปั๊บนะคะ เราก็จะใส่วาซาบิ วาซาบิ วาซาบิ แล้วก็ใส่ ใส่สาหร่าย ไปเยอะๆเลย เราชอบสาหร่าย โอเค อันนี้นะคะ เป็นแบบคล้ายๆข้าวต้มนะคะ เราใส่น้ำซุปลงไปแล้ว น้ำซุปคืออันนี้ เดี๋ยวเราจะมาใช้ตะเกียบกินกันนะคะ